พี่น้องเล่นเดิมแล้วครับผมเดินมาแล้วครับ เดี๋ยวไก่เอามานะครับตลาดนัดวันอังคารครับผมหนองหัวฟานครับ สินค้าเรามีเยอะแยะมากมายครับ หมูสดๆครับ
หมูครับหมูลงแล้ว
อ่าหมูลงเลยตอนนี้ร้อยห้าสิบครับ จ้าหมูลงแล้วจ้านี่ร้อยห้าสิบบาทจ้านี่นี่นี่ เนื้อสันอย่างดีครับผม
ครับตลาดหนองหัวฟานเด้อ
ครับออกมาเลยนะจ๊ะ เป็นด้านอาหารทะเลครับ กุ้งตัวใหญ่ๆครับนี่ โอ้ไม่แบ่งจานนี่นางวันนี่
คะ
ไม่ทำเป็นจานเหรอ
ทำหาดร้อนเลย
โอ้จานละร้อยครับออกมาเลยนะจ๊ะหนองหัวฟานครับ
ครับ
โดนัทครับโดนัท
ครับ
โอ้น่ากินมากครับ
เจ้าประจำครับวันนี้
ข้าวประจำครับหมุดพ่อค้ารูปหล่อ มีหลายหน้าหลายไส้ครับผม
เจอกันที่ไหนครับวันนี้ วันนี้ที่หนองฟานครับ
วันนี้ที่หนองฟานครับ โรดครับ
วันศุกร์ก็มีครับอีกรอบนึงครับ
ครับวันศุกร์ก็มีนะจ๊ะวันศุกร์ก็ออกมาเลยนะจ๊ะ พี่น้องเริ่มเดินเยอะครับ เป็นด้านทาร์ตไข่ครับผมครับสวัสดีครับ ครับทาร์ตไข่ครับนี่ เข้าไปดูหน่อยนะ YouTube ก็มี ตาอีทพาเที่ยว
อ๋อ
เฟซก็มีครับ จะเข้าไปดูเลยพิมพ์เข้าไปใน YouTube เลยเดี๋ยวมันจะดีดขึ้นมาเลย หม้อแกงครับยี่สิบบาทครับขายได้ไงครับเนี่ย โอ้ยน่ากินมาก อันนี้เครปเย็น มีหลายรสหลายหน้าครับน่ากินมากครับ
อันนี้ชิ้นหนึ่งจ้ะ
นี่ครับสิบบาทเองครับมีหลายไส้ครับ
แล้วก็นี่อีกชิ้นหนึ่ง
โอ้ยน่ากินนะ ออกมาเลยนะครับวันอังคารครับหนองหัวฟานครับผม สินค้าเรามีเยอะแยะมากมาย พ่อค้าแม่ค้าก็ใจดีครับ กล้วยปิ้งมันปิ้งจ้ะ นี่ของโบราณ สวัสดีครับไก่สดๆครับ รูปล้อครับนี่ มากับใครอ่ะ เนาะจ้าจ้าจ้า ครับนี่ปลาสดก็มีครับปลานิล นี่เป็นด้านกากหมูครับ โอ้รอคิวเลยแฮฟังนี่ ขายดีทุกเจ้าเลยครับ ผลไม้ครับสตรอเบอรี่
อัดตู้เย็นค่ะไปปาด
โอ้ยน่ากินเนาะ มะม่วงครับ พุทรานมสดครับ หนองหัวฟานครับผมหนองหัวฟาน บูรพาหอยสดครับผม
หอยใหญ่จ้า
หอยใหญ่จ้าแดงแจ๋ ออกมาเลยนะจ๊ะครับมีสามห้าห้าสิบจ้ามีหอยแมงภู่ลวกสดๆครับ
หอยแครงหอยลมจ้ามานะจ๊ะ
ครับ ครับออกมาเลยนะจ๊ะ ครับพี่น้องก็เริ่มเดินแล้วครับผม ตอนนี้จะเป็นซูชิร้อยหน้า เอาเลยครับเรียกเลยจ้าจ้าครับถ่ายคลิปนิดนึงครับ ครับนี่น่ากินมากครับ มีโอกาสก็มานะครับตลาดนัดหนองหัวฟานวันอังคาร แกงสำเร็จสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้น่ากินมากเลยนี่กำลังได้สองสามอย่างแล้วครับ
เขียวหวานค่ะเขียวหวานกะทิมะตาลพะโล้ค่ะพะแนงหมูค่ะ
ครับเขียวหวานไข่พะโล้ครับ ไม่ครับเขาทำร้อนๆสดๆให้ดูเลย เนี่ยสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
โอ้น่ะกำลังทำครับ
นี่เลยครับผม
โอ้ต้มไข่ปลาโหน่ากินมาก
สุดยอดครับผม
สุดยอดสุดยอดครับผม มีโอกาสก็มานะครับวันอังคาร ผู้ชายขายปลา ครับครับ ครับครับ นี่ครับปลาโหนงปลาจอมครับ
มีทุกอย่างค่ะ
ครับ ปลาแห้งปลาเค็ม หอมกระเทียมครับปลาป่นครับออกมาเลยนะจ๊ะ
ของหวานก็มีค่ะ ของหวานก็มีค่ะ
ของหวานก็มีนะครับนี่ ฟักทอง จะเป็นด้านมะเขือเทศสิบบาท ปลาทูจ้ะสวัสดีจ้า มันติ๊บ โอ้ขายดีโพดเนาะเหนื่อยดิ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยว ขอบคุณครับ
หนาเขา
ครับนี่หนูแสนรู้ครับ
ดูหนา ดูหนา
นี่ อ่ะ โอ้ดูครับนี่อยู่เฉยเลยครับนี่อยู่บนบาร์เจ้าของ อ่ะลองบอกให้มันใหญ่ด้วย
เปลี่ยนมาลูกเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่ทางนึงเปลี่ยน เปลี่ยนมา เร็ว
หนูแสนรู้
เปลี่ยน
เออ
เปลี่ยน
นี่
เร็วเร็วทางนึงเปลี่ยน
เออ
เร็ว
เออ
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ขึ้นเลย
เออ นี่ครับหนูแสนรู้จักปีแล้วครับ
ยังบ่พอปีเลยตอนนี้
นี่
มันน่ะขายมาแล้วหมูที่ก่อน
น่าน่าน่าหันไปแล้วครับ นี่หนูแสนรู้ ไม่กลัวตกเลยครับแกเลี้ยงมาแก น่ารักดี ปิ๊บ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 
มี มีมีแค่นี้ใช่ไหม
ครับผม
ซื้อไปก่อนนะ ไม่พอได้
นี่ครับ เออ เออ <laughs> หายกล่องกันด้วยหันหน้าหนีแกเอ้ยหันหน้ามาเนี่ย
หันหน้าสู่เขาไปเลยล่ะ
หันหน้าสู่กล้องนี่
หันหน้าสู่ดีๆหันหน้าดีๆหันหน้าดีๆดูดีๆมองกล้องมองกล้อง
หันหน้าสู่กล้องนี่ เออ ของกล้องนี่
มองกล้องดีๆมอง
เออเออน่ะ เออน่ะน่ะครับ หนูแสนรู้ครับแกเลี้ยงมาแกนาน
มองกล้องดีๆไม่ไปจิ้มัวอายเขาแล้ว
จะมีหลายตัว เขาท่าดี ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยวขอบคุณครับน่ะน่ะน่ะนั่นน่ะหันหน้าหนีไปอีกละไปอีกละ
อายอายกล้องนี่
เออเออนั่นน่ะน่ะ
อายกล้องไหนล่ะฮะ
เออ
อายนะอายทำไมเราจะบอกหอมพอยังหอม
เออ
อายทำไม
เออ
มองกล้องกันเลย
เอออ่าไหนหอมพ่อเด้อ เออเนี่ย <laughs> เออขอบคุณครับ
ไม่อยากพอได้ ไหน
ครับสิบยี่สิบครับ พี่น้องก็เดินเยอะอยู่ครับวันนี้สวัสดีครับพี่รูปรอครับ ด้านปลาหมึกครับ พี่น้องเดินเยอะครับวันนี้
มากี่ลืมสิ ถึงจะนึกได้
น้องเดินแน่นซอยเลยครับ มีโอกาสก็มานะจ๊ะ วันอังคารจ้ะหนองหัวฟาน ครับสินค้าเราก็มีเยอะแยะมากมายหลายอย่าง พี่น้องเดินหลายอยู่เด้นะวันนี้เนาะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยว ครับโอ้หม้อแกงจะหมดแล้วครับนี่ โอ้แน่นอนครับของก็ดีจริงๆอ่านี่ทาร์ตไข่หมดแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
รีบเบิ่งมาเลยเด้อ
ครับออกมาเลยนะจ๊ะ ครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยว ขอบคุณครับ